โดยกระทรวงศึกษาธิการนะคะมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา และมอบทุนการศึกษาค่ะให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษาด้วยค่ะ ที่โรงแรมเซาเทิร์
วิว
วิวนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ทายาทครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน
ค่ะ
33 ครอบครัวและมอบทุนการศึกษารายปีต่อเนื่องจำนวน 30 รายพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนราชการในพื้นที่รวมถึงหลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะร่วมให้การต้อนรับกระทรวงศึกษาธิการโดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเยียวยาครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2556 เห็นชอบสนับสนุนสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ย้อนหลังไปถึงวันที่ 1 มกราคม 2547 โดยให้กระทรวงศึกษาธิการค่ะจัดสรรงบประมาณในการให้ความช่วยเหลือเยียวยาโดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่ได้รับผลกระทบรายละไม่เกิน 4 ล้านบาทซึ่งได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยามาอย่างต่อเนื่องค่ะ